สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ มานำเสนอนะครับแท็กซี่ปลดป้ายนะครับปี ศูนย์แปด นะฮะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานด่วนๆนะครับ เตรียมรถใช้งานเที่ยวสงกรานต์นี้นะฮะ สำหรับคันนี้นะครับ พิเศษสุดๆเลยนะครับ ดาว สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อน ห้าพัน สามสิบ งวดนะครับ พร้อมประกันพรบแล้วนะฮะ อันนี้เป็น โปรโมชั่น ด่วนๆเลยนะครับ ทำสี Lamborghini นะครับ เทา Lambo นะครับ ตอนนี้กำลังฮิตมากเลยนะครับ สีนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ มาชมรถก่อนได้นะครับ คันนี้ ภายในก็สะอาดเนียนตามากนะครับ เป็นเบาะสีเบจนะฮะ ทำสีนี่สีคุณภาพนะครับ ถ้าทำสีส่งข้างนอกนี่ก็น่าจะ สองหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับ สี ยางก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ใช้งานได้อีกสักพักเลยนะฮะ ทำสี ไม่ใช่สีแบบสาดนะครับ ทำสีลอกนะครับ สีดีนะครับ มีคุณภาพ เงาแวบเลยนะครับ อันนี้มันจอดอยู่เฉยๆนะฮะ ไม่ได้ไปล้างไปเคลือบ มันก็เลยเงาได้ประมาณนี้นะครับ ฝุ่นมันลง ขอย้ำนะครับ คันนี้ โปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยนะฮะ สามหมื่นห้าพัน บาท พร้อมประกันพรบแล้วนะครับ พร้อมขับเลยนะครับ สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านผู้กู้และผู้ค้ำนะครับ ไม่เช็คเครดิต ทั้งสองท่านนะครับ มาชมลองขับ ถ้าชอบทำสัญญา แล้วก็ขับกลับได้เลยนะครับ คันนี้ลองขับได้เลยนะครับ จอดนิ่งๆ เป็นเครื่อง พันหก นะครับ เกียร์ธรรมดา ใช้ เอ็น จี วี ได้นะครับ สองระบบ เป็น เอ็น จี วี จากโรงงานเลยนะฮะ นี่นะครับ ภายใน สวยนะครับ มีจอแล้วด้วยนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา พันหก นะครับ ข้างในก็บิวให้ใหม่ สวยงามนะครับ ใช้งานได้ทันทีนะฮะ ภายในเป็นเบาะสีเบจ ดูแล้วก็ สบายตาครับ สะอาดสะอ้าน พร้อมขับเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อมาเลยนะฮะ ไปดูรถพร้อมขับได้เลย ราคานี้ สามหมื่นห้าพัน บาท ผ่อน ห้าพัน สามสิบ งวดนะครับ ถ้าใครอยากให้มันจบเร็วก็เพิ่มค่างวดได้นะครับ รับรอง ท่านเลือกเองได้เลยนะครับ ตามความสะดวก อันนี้ก็ทำดีนะครับ ผมบอกเลย ผมไปดูมาทุกคันละ สวยงามมากๆนะฮะ อยู่นนทบุรีนะครับ อู่นี้ ใครสนใจนะฮะ เตรียมรถใช้งานสงกรานต์ ผมบอกเลยคันนี้ไม่ผิดหวัง ช่วงล่าง ทดลองขับดูได้นะครับ ถ้าขับแล้วมันดังมันอีทมันแอดก็บอกให้อู่เก็บงานให้ได้เลยนะฮะ จัดการให้ รับรถไปในสภาพที่ใช้งานได้เลยนะครับ อย่าไปคิดว่ามันเป็นแท็กซี่แล้วมันจะใช้งานไม่ได้จริงนะครับ ผมบอกเลยถ้าใครหารถใช้งาน ตัวนี้คุ้มที่สุดไม่มีตกยุค ไปปรับไปแต่งไปเพิ่ม รับรอง ขับนี่สวยสบาย โดยจริงๆแล้วมันก็ขับได้อยู่แล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องเติมแต่งอะไร เพราะรถมันทำไว้พร้อมใช้อยู่แล้ว ผมเชียร์มากนะครับคันนี้ สีตัวจริงสวยมาก ถ้าได้ไปทำความสะอาด เคลือบเงา ที่เขาซื้อขายกันแบบทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ ที่บอกว่าขี่ฉีดแล้วเงา ผมว่าฉีดเข้าไปเนี่ย เงาแบบตาแตกเลยแน่นอน อันนี้ผมผม confirm นะครับ รถสวยจริงๆ ผมไปดูมาแล้วด้วย นู่นสีส้มจอดอยู่ข้างหลังที่ลงให้ดูเมื่อวานนะครับ คันนี้นะครับขอย้ำ สามหมื่นห้าพัน บาทพร้อมประกันพรบนะครับ ผ่อนขั้นต่ำ ห้าพัน สามสิบ งวด ถ้าใครอยากให้จบเร็ว ก็เพิ่มค่างวด เดือนก็จะลดลงนะครับ ถ้าเงินสดนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เงินสดนะครับ จบเลย ขอบพระคุณครับ